นี่ครับ เตรียมตัวกลับแล้วครับ โอ้เจ้าว่ำบุญสู้นิ้วมาตั้งไกลๆนะ <laughs> จ้าต้น กลับจูบ้าเนาะเรา นี่ครับ บรรยากาศ นี่แฟนตัวยงครับนี่
ชุดช่างให้อยู่
ยังดีครับ
ชุดช่างให้อยู่ช่วย
อะไรไม่มีไม่มี ชุดช่างต้อง กลับด้วยนี่ครับ เต้ต้องเกิด เกิดไหม เต้ไม่เกิดนะช่วงนี้ <laughs> ตายตลอด <laughs> นี่ครับเตรียมตัวกลับแล้วครับ เบิกปืนเบิกกระสุนเรียบร้อย แบง <laughs> น้องปุนปุนครับ อุ้ยนกฟลามิงโกปุน ออกแต่เช้ามืดเลยครับมื้อนี้หกโมงเช้า บรรยากาศในเมียงครับในเมียง
เมืองลุมเบกครับ
ในเมียงลุมเบก มันก็คือบ้านเขาอยู่เนาะแต่ว่า มันมีทางลาดยางเนาะ ก็เป็นตลาดคือกันนะครับ เดินทางมาเมียงลุมเบกแล้ว เราจะออกลุมเบกไปจูบ้าครับ เมืองหลวงจูบ้าเดี๋ยวไปถ่ายให้เบิ่งครับเมืองหลวงจูบ้านี่ ก็คือ บ้านเขาล่ะครับมีตึกมีโรงแรมครับ กลับไปว่าที่ไปกินบุฟเฟ่ต์ก็จ่ายอีกอยู่
ลุมเบกก็มีโรงแรมนะ
กับโรงแรมจิ้งหรีดอันนั้นคันขายรีสอร์ทมันเป็นรีสอร์ทมันเป็นโรงแรม เป็นรีสอร์ทครับไม่ใช่โรงแรม ไอ้คันขายรีสอร์ทไหมครับจ่ายเอกวานไหมว่าสิพากันไปนอนนี่มัน เอ้ย
ไม่รู้ว่าคืนละกี่พันนะ
บอกแล้วก็เป็นแต่นอนไม่ได้เห็นไหมคันขายรีสอร์ทนะ เนี่ย บรรยากาศ ผมมาซื้อชุดซื้ออย่างนี้นี่แหละครับอัน ตลาดนี่แหละ ผมก็รอไปนี่โอ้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  นี่ โอ้ โอ้ เอ้า นี่ครับวินมอไซค์ก็มาอยู่นี่ดิ
โอ้แหนบเยอะแหนบ
นี่
เนี่ยขายแหนบเยอะแยะเลย
ไปแนบนี่
เฮ้ย
นี่ครับร้านซ่อมจักรยานเต็มครับ โอ้คักว่ะ มีอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่าผมจะมาขายอยู่นี่ถ้าผมได้เมียอยู่ซูดานครับ
ล้างน้ำ
ผมว่าสิ ว่าสิเฮ็ดอิหยังก็เขาว่าสิเฮ็ด
ล้างน้ำฝุ่น
ล้างน้ำฝนกะนั้น กะรถซาเล้งแหม
เออเออรถซาเล้ง
นี่นะครับบ้านเขามีรถซาเล้งนี่ครับกับล้างน้ำ ล้างน้ำผมว่าสิมาเฮ็ดนะ เมืองบ้านเขามีล้างน้ำเลยครับนี่ปล่อยน้ำโอ้จากตรงน้ำห้องน้ำกินนะ เออ
น้ำก็ไม่ค่อยจะมีใช้
เอ๊ะปั๊มน้ำมันปั๊มนี่คือบ่มีคนเขา น้ำมันเหมือนบ่หือเนาะ แต่ปั๊มเมื่อกี้คนเต็มครับบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง ต่อคิวเป็นร้อยนะกิน
ตำรวจก็มี
อืม
ชุดขาว
นี่
นั่นเลย สายหมูไว้ในกระท่อมเลย
นี่ครับเบิ่งจ่าเอกไปก่อน ถ้าเห็นตำรวจก็จะเบิ่งจ่าเอกไปก่อนเด้อเนาะ เพิ่น นี่น่ะ อ๋อตำรวจบ้านเพิ่นโอ้
จับจับแต่จักรยานนะ
จับแต่จักรยานเป็นหยังคือบ่จับมอไซค์
มอไซค์จับไม่ทัน
<laughs> มอไซค์จับบ่ทัน จับแต่จักรยานครับตำรวจบ้านเขาคือบ้านเขาดอก บ้านเขาจับแต่มอไซค์ จับคนไปทงซ้ำ พวกไปทุ่งไปทาแม่ผู้ใดจะใส่หมวกกันน็อก เป็นบ้าบ่พ่อใหญ่ โอ้หัวหน้าเจ้าเฮ็ดคักโพด ยิ่งอยู่บ้านผมนะครับเด้อแถวไอ้ ไอ้ยองแยงอ่ะแถวเส้นโซเจงนะครับคนโคราชสิฮู้ดอก เส้นไปทุ่งไปทาไหมครับตั้งด่านไหมโอ้ย พ่อใหญ่แม่ใหญ่ผู้ใดสิใส่หมวกกันน็อกเนาะหาว่า ไปทุ่งซื่อไหม นี่ครับก็มีร้านซ่อมครับ นี่ปั๊มลมของเขาเคียงคูบูต้าอู้ เบิ่งคูบูต้าใหญ่ไหมปั๊มลมไหมเอก บ่ต้องง้อไฟครับ นี่ครับเดี๋ยวจะเอาคลิปไปยาวๆไว้จากคลิปหนึ่ง ตาออกเลย บรรยากาศคือบ้านเขาแหละครับคือตลาดบ้านเขา โอ้ คิดว่า คนเฒ่าเด้ บ่นว่าแต่คิดฮอดจูบาเด้ครับคิดฮอดเมืองไทยแล้วเด้ครับนี่ เป็นไดเอกคิดฮอดน้องอะนะบ่
อืมจะนอนแล้ว
กำลังเว้าเก่งเนาะ น้องอะนะเว้าเก่งอีหลีวะ
เนี่ยน้ำมันเขาขายขาย
นี่โอ้นี่ครับน้ำมันเขาขุดมาแตะนาอย่างนี้เลยด้วย
ขวดเท่าไหร่วะเนี่ย
เอาน้ำมันมาขาย
ขุดเอาใช่ไหม
ฮะ
เขาขุดเอาใช่ไหม
ขุดเอาแท้ไอ้ว่า แล้วเขาเสียวมาแต่ไส นั่นน่ะ
เก้าห้าเลยนะแดง
น้ำเขาแดงอีดีปะน้ำมันเขาแดง นี่ครับเขานั่งขายน้ำมันนี่ครับนะ แดงนั่นนะ นี่ครับตลาดที่พวกผมมาซื้อเสื้อผ้าก็ช่างเอก ที่ทางนี้ บรรยากาศที่จ่าเอกเขานั่น บรรยากาศดีครับบรรยากาศดี
รถทหาร
รถกองกำลัง โอ้ย นี่ครับที่บอกว่ารถทัวร์นี่ครับนี่ นี่แหละครับ ถ้าเป็นโคราชกชานทัวร์ครับนี่
หัวจรวดเนี่ย
มันจะรวดมันจะรวดบ้านเขาเนี่ย นี่ครับเป็นได้เขาขนของคุ้มค่าว่าซื้อรถตู้มาโอ้พูดนะ
ครับคนเปิด
เออคักที่ดีครับคุ้มค่าดีรถไอ้นั่นเขาแล้วก็ว่ามีว่าคนสิเต็มบ่เต็มเขาเอาขึ้นหมดเขาว่ามีคนขึ้น โอ้คักที่ดีว่ะทั้งโหนทั้งหอยเนาะ มาเบิ่งครับเดี๋ยวสิเบิ่งให้เบิ่งคันคายรีสอร์ทครับ นี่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 คันคายรีสอร์ทบนหนึ่ง
หัวเจียว หัวเจียวหัว
เข้าไปในนั้นนะครับแฉะๆนั่นแหละ ครับเริ่มสิทำความเร็วได้แล้ว นี่นี่เห็นบ่ครับสังเกตง่ายๆผู้สาว ผู้หญิงเขาสิเทิร์นของไว้บนหัว มาหันโรงแรมกิริตตัวเอกมันแม่นคันขายรีสอร์ทดิ
นี่นี่ซ้ายมือ
นี่คัน คันขายรีสอร์ทอยู่นี่นี่ครับ คันขายรีสอร์ทครับนี่มึงกำแพงรถ เป็นกระท่อมไฟกระท่อมมันนี่ครับ ห้องธรรมดา สามร้อยครับนี่ แล้วก็ห้องบ่ธรรมดาอีก ร้อยห้าสิบ ห้องบ่ธรรมดาว่ามีหยังเลยครับบ่มีหอดฝา ครับออกมาแล้วครับออกมาแล้ว
ท้ายขบวนมีรถยนต์แซงซ้ายหนึ่งคันนะครับ ชิดขวาไว้
นี่บรรยากาศ อ๋อใส่เวลาเดินทางมานี่แค่บ่กี่นาทีนะห้าหกนาทีเองนะเนาะ นี่ครับออกมาแล้วครับข้างนอก โอ้ ยายก็ ยายก็บ่หลบให้เนาะ นี่ครับบ้านเขา ไปเนี่ยอยู่ฝนตกแล้วมันบ่ฝุ่นเท่าใด ถ้าฝุ่นเขาอีกคักกว่านี้ อันนี้เจ้าหน้าที่ของอิหยัง รถเขามีแต่รถดีๆเนาะ มีแต่รถพวกกันนั้นไหม พวกอะไรก็ซื้อพวกอะไรเนาะ
บ้านเราเป็นล้าน
อืมบ้านเขาเตะไปเลยเลยนะ นี่ครับสัตว์เลี้ยงบ้านเขาจะเป็นพวกนี้นะครับแพะ ตัวน้อยเนี่ย เดือนนี่ตัวยังแพงนี่ถ้าเหยียบของเขาเนี่ยเขาว่าเป็นแสนคนนี้เขาว่า เขาคิด ว่าแสนเปล่าที่แสนไทยคนนี้ เลี้ยงกับว่าล่ามไว้ นี่ครับออกมาข้างนอกแล้ว ตอนนี้เนี่ยนี่เป็นโบสถ์เนาะ อืม
นอกเมียงนะครับ
นอกเมียงแล้วนอกเมียงแล้ว เนี่ย โอ้ อยากให้พี่น้อง
เอฟเอส สี่ สี่ มีรถแซงขึ้นไปนะครับ
อยากให้พี่น้องเห็นบรรยากาศ บ้านเมียงเขาครับ หวานเป็นยังไง
มีไฟฟ้านะ
อืมฝั่งนี้ยังมีไฟฟ้านะยังดีหน่อย ไม่รู้ว่าเขาไปใช้ตรงไหนวะไฟฟ้าเนี่ยอยู่ในเมืองก็ไม่ค่อยเห็นใช้ไฟฟ้าเท่าไหร่นะ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นหม้อลงไปเลยนะ
อืมไม่เห็นมีแต่ไฟสายลอยตรงน่าจะติดตั้งเพื่ออนาคตครับคิดว่า ติดตั้งเพื่อขยายไป นี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวฮอดวันนี้สิเอาภาพอยู่นู่นมาให้เบิ่งมัน อยู่อัน เอียงก่อนมุนดีเห็นปะ เห็นไหนช่างเอกไหวนะวันนี้ คือเก่าเนาะไหวนะหายไปเก็บหลัง
ยังครับ
ยังบ่หายเลย เป็นหยังคือเรียกขับรถว่าไอ้ขับรถบ่เป็นติ
แมนขับบอลนิ่มเนาะ
โอ้ยไอ้ภาษาขับไอ้ขับมือเดียวก็ได้ดอกขับรถนั่น ไม่ได้ตั้งใจปานนั้นดอกขับรถน่ะ เอ้ย นั่น แต่ก่อนไอ้ขับตาเดียวตัว ไอ้เหลียวบ่เห็นนะ
ไทเกอร์เก้ามีรถ
ว้าวว้าวว้าว
กระบะอยู่ตรงท้ายนะครับ
นี่ครับโอ้เขาก็มีรถขนส่งคือกันรถ ส่งเขาส่งน้ำนี่เนาะ
ขับแบบสุดยอดเลยอะ
โอ้มันขับขับขับเนี่ยเนี่ย ขนาดทางสิมันลูดไปเลยดิเนี่ยมันเนาะ มันลูดไปได้ครับ บ่ได้ผ่อนบ่ได้เบรกเนี่ย นี่เห็นบ่ครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เดินเท้าครับ อีกสิบเปอร์เซ็นต์ขี่รถอันนี้นะครับมอไซค์นี่เนี่ยนี่นะ โอ้สาวสุดแดงครับ คักที่ดีว่ะ
ดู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 รถสิบล้อวิ่ง
ใส่สายเดียวบ้าด เออดูเบิ่งรถสิบล้อมึงก็บ่สงสารคนยางนี่เนาะโอ้ยตาย ไงบัดนี้โว้เดี๋ยวตนผู้สาวถึงเนาะบัดนี้ ดังดำแล้วล่ะบัดนี้
ใส่ชุด ใส่ชุดอย่างงามเลยนะ
เออใส่สุดยางงามเนี่ย โอ้ย ไอ้รถสิบล้อก็บ่เบรกบ่ผ่อนเลยพุ่นน่ะวันกึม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 มาพุ่นน่ะ โอ้ครับอีหลีว่ะ นี่ครับเดี๋ยวเอาคลิปยาวๆไปเลย ปกติมันลงจากนาทีได้เอกสิบ
หืม
สิบนาทีป่ะ
ลงได้เป็นชั่วโมงอะจะลงกี่ชั่วโมงก็ได้ต้อง
เอาคือวางสัน คือลงโดนแท้
สามเก้ามีรถยนต์แซงซ้าย
นี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวขอจบคลิปก่อนนะครับเอาเอาไว้ซ้ำนี้ก่อน มันมันบรรยากาศมีแต่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนี่ย ว่านี่เขาสิเฮ็ดทางกันมอเตอร์เวย์ตัวนี้ไหม พูดอ่ะ โอ้เขาเปิดทางไหม
หลุดซ้ายขวาเลย
ซ้ายขวาเนี่ย อันนี้เป็นของไอ เอกชนครับนี่ อันนี้เป็นทางบายพาสครับ บายพาสที่ว่าไม่ต้องเข้าเมือง เมืองดุมเบกครับ
เป็นทางเลี่ยงเมือง
เออเลี่ยงเมืองรถมันติดไหม เรียนนั่นนี่แหละนะเทศกาลทั้งที่ผู้ใดอยากสงกรานต์อยากกลับบ้านก็เรียนเส้นนี้นะครับ พูดน่ะ เอ้าอีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์นั้นได้บอกว่ามันมีละจักรยานพร้อมครับถ้าอีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ การสัญจรนะครับการคมนาคมของเขา เนี่ยเห็นปะ บ่มีบ่มีรถสาเล้งเลยนะครับตั้งแต่เห็นเขาขับมาวันนี้เพิ่นยังบรรทุกหลายๆสำหรับวันนี้ถ้าได้บรรทุกอะ นี่ครับ เดี๋ยวนี่แหละอีกธุรกิจใหม่ก็ดิมาเฮ็ดซาเล้งเนี่ยเฮ็ดที่รองน้ำฝนเนี่ยรางน้ำฝนอ่ะ เอามาอยู่นี่อยู่เฮ็ดอยู่แล้วครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อครับเด้อพี่น้องสวัสดีครับ